พี่แม็กทำบอก
อะไรครับ
หรือว่า
เดี๋ยวซอนจะไปเกาหลีอีกรอบ
เอ้ยแหม พี่แม็กก็ทำท่าหวานเลยไหนๆหวานแล้ว
ทำท่าหวานหวาน
อ๋อพี่แต่งตัวหวาน
แหม
อ้าววันนี้เป็นวันสมานฉันท์
ดูแล้วแต่พี่แม็กเดินดูดิอ่ะ
ใกล้ๆกันหน่อยก็ได้ กล้องพี่มันเล็กอ่ะ
เออใกล้ๆกันหน่อย
กล้องพี่มันเล็กใกล้ๆกันหน่อยก็ได้กล้องพี่มันเล็ก ดูดิครับ
โอ้ยสู้ได้เปล่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่แม็คน้องซอน
ค่ะ
เอาละ
โอ้
เราเริ่มเห็นคนบางคนลังเล
เบื่อกำนันจริงเลยว่ะ
โอเค
โอ้โห
แน่นอนเลยกำลัง
ไม่ได้ แข่งกันหรอก
คุณจ้ารู้แล้วพี่แอน
ใช่ไม่ได้ถ่ายใส่มือถือเลยได้ถ่ายใส่มือถือหน่อยนี่
เยอะเยอะกว่าใคร
พอละมากมายเกินไปแล้ว
ต้องจับกันนิดนึง
แบบเอาพูดติดอะเอาพูดติด
อ๋อได้ได้เดี๋ยวหนูว่าไหนรู้จักแต่ว่าจะไม่บอกล่วงหน้า
ภาษาใต้ด้วยก็ได้นะ
เชื่อครับ
อุ้ยพี่แอมเชื่อหนูว่า
เชื่อหนูตลอดเวลา
เอาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่กระเป๋าชมพูอ่ะลูก
ไม่ของแม็กเป็นคิตตี้อยู่ไหน หัวแม่ไม่ใหญ่
ใช่ไหม
ช้อนดูแลที่เขาจะได้
โปรดทราบผู้เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย3005หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย3005